และเราก็จะขยายใจของเรามันกว้างออกไป โดยการแผ่เมตตา กระแสทานแห่งบุญไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ได้มีส่วนแห่งบุญ ที่เราอุทิศไปให้ เหมือนเรามีประทีปได้จุดเอาไว้อย่างดีแล้ว จาก ประทีปแล้วก็ต่อความสว่าง ไปยังประทีป ดวงอื่นๆนั้นต่อกันไป ความสว่างก็จะเจิดจ้ายิ่งขึ้น ความสว่างประทีปของเราก็ไม่ได้หมดไป กระแสทานแห่งบุญของเราก็เช่นเดียวกัน ที่เราขยายใจของเราด้วยการแผ่เมตตา ความรักและปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายดังกล่าว ก็จะเป็นความสว่างที่แผ่ขยายไปทุกทิศทุกทาง ความสว่างนั้น ความผาสุก ความรักและปรารถนาดีที่เราขยายไปนั้นก็จะย้อนกลับมาเป็นของเรา ให้เราได้มีอานุภาพมีอานิสงส์ถึง11ประการทีเดียว จากการแผ่เมตตานี่แหละ ตั้งแต่หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขหน้าตาผ่องใสอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ใจเราจะใสใจเราจะสบาย เพราะเรามีความรู้สึกเราไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร มีแต่หมู่ญาติสนิทมิตรสหายผู้เป็นที่รักของเรา แวดล้อมเราอยู่